ได้งานมาสามงาน โอ้ย พากันอวดว่าซั่น อวดคักอวดแน่ อวดว่าซั่น แวะมากดไลค์ให้ทุกวัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่วารีค่ะ สวัสดีเลดี้คนสวย สวัสดีค่ะแม่แม่ วันนี้เหตุการณ์ก็ยังไม่มีจิตสำนึกใดๆทั้งสิ้นนะคะแม่แม่ค่ะ เหตุการณ์ก็ยังเงียบสงบ ทำเป็นทองไม่รู้ร้อนนะคะ ไม่มีการออกมาขอโทษ บ่มีการออกมา กล่าวถึงใดๆทั้งนั้น บ่มี ไม่มี ซึ่งรู้สึกว่ามันเป็นแบบ แม่ มันเป็นแบบ มึงน่าลา มึงเป็น มึงน่าอาย มึงทำเรื่องน่าอายขนาดเนี้ย แต่มึงเงียบ ทำคอนเทนต์พ่อแม่ลูก คือแบบหน้าด้านแฮงแม่แม่ เป็นคนที่หน้าด้านหน้าทนมาก เป็นคนที่ตอแหลมาก สวัสดีค่ะน้องมด ทานข้าวยังคะ จากฝั่งอิตาลี เลิฟเลิฟ ผู้ใดชื่อมด ผู้ใดชื่อมด แม่ ใครชื่อมดคะ ผู้ใดชื่อมดเดี๋ยวนี้ อย่าว่ามดเถอะเว้ย โตเป็นหมู <laughs> พอแต่ก่อนแม่ค้ามีแต่หนีมาพอทำงานดูแลนี่แหละจ้ะ หมดหนี้ ตอนนี้มีเงินเก็บพอประมาณ บอกอีเข็มมันไปหาทำแหน่ หรือคิดว่าบ่มีคนจ้างมันดอก โอ้ ไม่มีค่ะ มันไม่มีความสามารถค่ะ มันเรียนไม่จบค่ะ นะ เขาผัวส่งให้ไปเรียนก็เรียนบ่จบจ้ะ งานที่มันทำได้จะเป็นงานที่ไม่มีวุฒิการศึกษานะคะ อุ๊ย เขียนผิดขอโทษ อย่าโกรธพี่นะ <laughs> เครื่องประหาร <laughs> วันนี้ ผอ. หน้าใสเอิบอิ่มแท้ มื้อนี้อันย้อนเปิดมายามใดเห็นกินน้ำดีแต่ดี กินน้ำตลอดแม่ เป็นคนที่กินน้ำเยอะมาก จริง แล้วเวลาที่เรานั่งพูดอย่างเงี้ย เวลาที่เรานั่งพูดอะ ถ้าเราไม่กินน้ำอะแม่ มันจะเจ็บคอ มันสิเจ็บคอแฮงเลยเด้อ เจ็บเลย เพราะฉะนั้นต้องมีน้ำหล่อลื่น เหมือนน้ำมันเครื่องอะ ต้องมีน้ำหล่อลื่นตลอด ไม่งั้นนี่ โอ้ย เจ็บคอค่ะ ผอ.เจ้าคือดับหมั้นมันเร็วเร็ว อันมันดับหมั้นมันเร็วๆนี้ใช่ค่ะ รอติดตามเลยค่ะ มาดามไหมจ๊ะไม่ใช่มดมั้ง <laughs> โอ้ยก็หยอกเลาไปจั่งซั้นล่ะก็หยอกเลาไปจั่งซั้นล่ะ <laughs> หยอกเลาไปจั่งซั้นล่ะ บ่เครียดเลาดอก วันนี้นางไปดูฤกษ์แต่งงานเหรอคะ โอ้ยมึงจะแต่งวันไหนมันก็ไม่ส่งผลกระทบหรอกค่ะ เนาะ มึงบ่ต้องเบิ่งฤกษ์ดอก มึงเอามื้อสะดวกก็พอจ้ะ มึงสะดวกมื้อใดมึงก็แต่งมื้อนั้นล่ะ เหรอ สะดวกมื้อใดก็แต่งมื้อนั้น นะ เพราะคนเราอ่ะมันจะเลิกกันหรือไม่เลิกกันอ่ะ มันไม่ได้อยู่ที่ฤกษ์วันแต่งงานหรอก มันอยู่ที่สอดอพวกมึงค่ะ นะ สอดอพวกมึงล้วนๆ ผอ.มื้อนี้แม่มาทัน หูเลิศแม่ วันนี้ออกเดินสายตีสนิทดารา โอ้ย เขาสิอยากตีสนิทนำบ่ล่ะ บ่แม่นนั่นสิทัวร์ลงเขาอีกติ หืม บ่แม่นสิทัวร์ลงเขาอีกติ โอ้ ซุมนี่ ซุมนี่เป็นแฮงซุมเหมือน ซุมแบบอัพพรี เป็นแบบเซล ฟีลแบบกาลกิณีบ้าน กาลกิณีเมืองตอนเนี้ย คนไม่ดีวันไหนก็เลิก ถูกต้อง คนบ่ดีมื้อใดก็เลิกพี่น้องเอ้ย คนบ่ดีมื้อใดก็เลิก มันบ่เกี่ยวกับฤกษ์ดอก เอาอีหลี แต่เลิกอ่ะมันทำให้เราสบายใจ มันเป็นความรู้สึกทางใจ แต่ถามว่าในชีวิตจริงอ่ะ คนเรามันจะเลิกกันอ่ะ มันก็ไม่เกี่ยวกับฤกษ์หรอก ดูแอฟทักษอรกับสงกรานต์ดิ มื้อแต่งฤกษ์ดี แต่งใต้ต้นมะขาม เห็นปะ เอาฤกษ์เอาชัย เอาความมงคล ใต้ต้นมะขามก็คือความแบบ ยิ่งใหญ่เกรงขามอะไรของเขา ความตามความเชื่อเนาะ เขาแต่งแบบ เห็นปะ ทุกอย่างดีหมด ดีเบิด เขายังเลิกกันเลย เขาก็ยังเลิกกันอยู่ ผู้หญิงกับผู้คนดีก็ยัง ผัวก็ยัง ส่ำนั้นละ เพราะฉะนั้นคนมันจะเลิกกันมันอยู่ที่สอดอค่ะ มื้อนี้ผอ. คือส่งงานหนักแท้ <laughs> ยังไม่หนักเลยแม่ เดี๋ยว แลงๆสิ แลงๆสิพาไปอันลักบักแอปเปิลมากิน <laughs> สิพาไปปีนบักแอปเปิล <laughs> สมองคิดเยอะไปหน่อย <laughs> ผีเน่ากับโลงผุสมกันจริงๆเว้ยมันสมกันค่ะดิสองตัวนี่ไหมสองตัวนี่สมกันแห้งๆนางให้พี่สาวไปรอเอาหลานขอนแก่น สงสัยพาไปงานให้พี่สาวไปดูหลานแทน สั่นตัว นางกำลังอัปเกรดชีวิตประมาณผัวเด็กรู้จักคนในวงการเยอะโอ้ย คนในวงการเขาอยากรู้จักมันบอบักเด็กน้อยน่ะนะ ถามก่อน คนในวงการเขาอยากรู้จักมันไหม คนในวงการน่ะเขาอุ้มชู้มันบอ นะ ขนาด ในค่ายมันยังไม่มีงานเลยค่ะ ทุกวันนี้มันมีงานเพราะอะไรคะเมียมันจ้าง เมียมันจ้างค่ะ เนาะ จะไปแต่งทำไมที่ผ่านมาก็คือบ่เห็นแต่ง <laughs> นั่นล่ะ มันอยู่ที่ใจครับไม่ใช่ต้นมะขาม <laughs> ใช่มันอยู่ที่คนสองคนมันอยู่ด้วยกันได้ไหมนะคะผอ.หยุด เหรอลูกวันนี้โอ้ยแม่เนี่ยชุดทำงานเลยนะเนี่ย <laughs> ใส่แบบเตรียมตัวไปทำงานแต่งตัวเรียบร้อยแล้วก็มานั่งไลฟ์สดเวลาไลฟ์สดเสร็จแล้วก็ไปเลยค่ะสิบ่ได้ไปต้องแบบแต่งตอกแต่งตัวเนี่ยอาบน้ำเฮ็ดทุกอย่างเรียบร้อย นะคะอาบน้ำ แต่งตัวเรียบร้อยก็คือเตรียมไปทำงานแล้วแม่จ๋า จ้างเดินด้วยกันเหรอผอ.ใช่ เพราะว่า ไอ้แมงดามันยังไงมีสัญญาค่ายไง อีเถามันก็ต้องไปจ่ายค่ายเด้เข้าใจบ่ ไปจ่ายค่าย อันค่าตั๋ว30,000ก็มีงานอยู่ไสสิเอาบักอันนี้ไปนำก็ต้องนางก็ต้องเอาบักอันนี้ไปนำไง เอาบักอันนี้ไปนำนางก็ต้องไปจ่ายอยู่ค่ายเที่ยวละ30,000 30,000 30,000 30,000นั่นแหละ ก็ถือว่าไม่มีงานจ้างมีแต่เมียจ้างมันนี่แหละมีแต่อีเฒ่าน่ะจ้างมันน่ะนะ คิ้วสวยจ้าวันนี้ขอบคุณค่ะพอเปิดวันสู่ขอเปิดเผยเลยอยู่ด้วยกันพอเขาบอกผัวเมียแต่ก่อนทำเป็นด่าเขาพวกนี้โอ้ยมันอยู่น้ำกันตั้งแต่ปีที่แล้วผมปลายปีที่แล้วมันอยู่ด้วยกันแล้วค่ะ บอกกลับบ้านแต่เทียตั้งแต่เริ่มไปขึ้นคอนเสิร์ตมันบ่ได้กลับบ้านมันได้กลับบ้านอยู่ พอสวยหุ่นดีโว้ยมาหุ่นดีอย่างอ้วนคืออย่างนี้น้ำหนัก100 โลพุ่นตา เขายังว่าอยู่เสี่ยวยังมาหุ่นดอกหุ่นดีเฮ้ยอ้วนเอ็ดเปียดขากะใหญ่ตูดกะใหญ่ดากกะใหญ่ท้องกะใหญ่อุ้ย ปากกะยังหมาอีก <laughs> ไม่ต้องมาบูลลี่เลดี้นะคะเลดี้บูลลี่ตัวเองก็ได้ค่ะ ฉันบูตัวเองก็ได้จ้ะ ฉันบูตัวเองไงเลย <laughs> อุ้ยหัวกระเถิกอีก จะแม่นเนาะอีเลดี้มึงนี่ก็ได้ เออเว้ย <coughs> ดูวอลเลย์บอลแป๊บนะ เจ้าอย่าเว้าหัวอันเลาะหลาย <laughs> แม่เราจะมาซีเรียสกันไม่ได้นะแม่เราต้องแบบมาขำขันมาหัวเราะกันนะแม่นะ เออ พี่ได้แฟนเป็นฝรั่งไหมคะ ได้แฟนเป็นแอปเปิลค่ะ ได้แฟนเป็นแอปเปิลนะคะ ต่อไปจะเอาแฟนเป็น ชมพู่แล้วก็ลิ้นจี่ด้วยค่ะ นะคะ <laughs> พอมานานแล้วเหรอจ๊ะ ครึ่งชั่วโมงเอ้ยไม่ใช่20 นาทีแม่20 นาทีจ้ะ ให้มันแต่งเถอะเหมาะสมกันมากอย่าให้มันเลิกกันเลยอยู่ด้วยกัน ดูอะไรอีก <coughs> คงมันก็มีอะไรอีกเยอะอะ นะคงมีอะไรอีกเยอะอะ มีสมุนไพรลดพุงเอาไหมผอ.โอ๊ยไม่ต้องลดราคารุ่นนี้ เอาว่าแมงที่แบบอยากมีห่วงอย่างนะเราอยู่เมืองหนาวค่ะเราต้องมีคอเลสเตอรอลนะเราต้องมีคอลลาเจนหล่อเลี้ยงร่างกายค่ะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะแบบหนาวตายนะ เว้ย สงสัยบ้านนั้นผู้หญิงเช่าให้อยู่ก่อนมาเปิดตัวนะ ที่มันว่าบ้านมันซื้อบอกโอ้มันบ่มีดอกบ้านอยู่นั่นน่ะนะ ก็ว่าไปเนาะงานกระดอก <laughs> อ้วนเพราะ AI นะแม่ <laughs> เอออันนี้ใช้ได้ใช้ได้อ้วนเพราะ AI เนาะ <laughs> เราโยนความผิดให้ AI ค่ะ <laughs> รักพอจ้าชัดเจนขอบคุณค่ะวอลเลย์บอลหญิงจะดูพอกับฟางเลือดดาราอะไรไม่รู้จักสักคนวันนี้ไปงานใครเขาแอบไปถ่ายกับพระเอกรุ่นเดอะโอ้ยตายตาย ตาย ภาพ AI เฮ็ดผออ้วนใช่ค่ะภาพ AI ทั้งนั้นค่ะ <laughs> เบิงสมือย้อนเสียงหัวนี่ล่ะเลือดแม่เลือด <coughs> ปาดแถมเงาะด้วยบ่ <laughs> บักเงาะน้ำจัดเดี๋ยวก็สิเอาบักเงาะน้ำนะ <laughs> คณะลิเกไม่มีงานเหรอคะทำไมมาเดินสายกับหมอลำได้เป็นปีๆมันจะมีงานอะไรของมันล่ะคะ เฮ้ยผู้ใดสิไปจ้างผู้ใดสิไปจ้าง อันคือมัน เรียนได้อยู่แต่อันแนวเดียวๆ จังอื่นก็เรียนบ่ได้ แต่แม่ว่าผอ.สวยนะลูก ขอบพระคุณค่ะแม่ค่ะ ภาพก็ฟิลเตอร์ ภาพก็ AI ไม่ใช่ AI AI ปั๊บทุกอย่าง เออ ทุเรียนถูกหลายหลายแซ่บ อุ๊ยปีนี้ทุเรียนถูกมากแม่ เพราะฉะนั้นก็ทุกคนจับต้องได้แล้วกินได้ทุกวันนะคะ <laughs> 1 ปีมีครั้งเดียวแม่ จัดไปทุเรียนนะ เอาให้แบบ เอาให้มันจุใจ เอามันสะใจ ทุกอย่างก็คือ AI สมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้วครับ ก็เปลี่ยนไปเยอะค่ะ เปลี่ยนไปเยอะมากนะคะผอ.อยู่นานไหมวันนี้ อยู่ถึงบ่าย 3จ้า อยู่อีกครึ่งชั่วโมงแม่ เพราะว่าเริ่มงานบ่าย 3 ครึ่งแม่นะคะ เจ้าจิสำนึกผิดจักโมงผอ.อุ้ย อุ้ย ตายแล้ว สำนึกผิดไม่ทันเลยค่ะ เรื่องมาทุกวันเลยจะสำนึกเรื่องไหนก่อนคะ <laughs> จะสำนึกเรื่องไหนดีก่อนคะ จะสำนึกเรื่องไหนก่อนแม่เว้าดู เรื่องไหนก่อน เอาดีๆดู เรื่องไหนก่อน อย่าเอิ้นแม่เถาะข่อยหัวแต่18น้องผอ.เอาเขาเรียกว่ามันเป็นการให้เกียรติค่ะมันเป็นการให้เกียรตินะคะ <laughs> กินให้เยอะนะต้องกินเยอะๆครั้งเราเกิดมาครั้งเดียวค่ะ ไปให้สุดนะคะ อาม่าชอบฟันเจ้าสวยดีอุ้ยแขวอะแขวปลอมแม่แขวกับแขวปลอมแขว AI เอ้ย เออสิรุดแหลบ่รุดแหลอยู่นี่แขวปลอมก็ได้ <laughs> แม่ ฟันปลอมนะเนี่ย เออแขวปลอมอีหลีแม่บ่ได้โกหกนะแม่แขวปลอมอีหลี AI นะแม่ AI เออ AI ค่ะ ทำให้เยอะต่อไปไม่ได้กินแล้วเพราะว่าขึ้นราคา <laughs> เออ จริงค่ะ ทุเรียนถูกมากกินทุกวันค่ะ เลิศบ่แม่นเอาสวนเลยเนาะ <laughs> จะขอโทษกี่โมงคะ โอ้ยกัน ตั้งแต่เฮ็ดผิดกับผัวเขาก็ยังบ่ขอโทษอยู่ แว่นตา AI ติจ้าใช่ค่ะ แว่นตาก็ AI ค่ะ นะคะ อ่ะแขวกับ AI สร้างว่าเนาะ <laughs> นะคะ <coughs> เมื่อคืนอารมณ์ค้างผอค้างอยู่ อีแม่เรามาหา มื้อวานเราหิ้วของมาให้ตั้งแต่เมืองไทยน่ะเราหัวจะกลับมาจากเมืองไทยอาทิตย์ก่อนเห็นไหม ไม่ใช่สิโอเคกลับมาอาทิตย์นี้ อาทิตย์นี้ช่วงวันไหนวะ ต้นอาทิตย์จักหน่อยนี่แหละเราก็เอาของมาให้ ผอ.ยิ้มสวยดูสว่างค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีผอ.เข้ามาเรียนด้วยคนนะคะ เรียนเรื่องอะไรคะวันนี้ ว่าเรื่อง108แม่ผอ.เจ้านี่ก็ AI นี่ก็แม่นอยู่กับส่ง AI นั่นล่ะ AI มานั่งไลฟ์สดอยู่นี่ล่ะ ใส่ทานพร้อมนะคะ เปิดทุกปีผมจะได้กินครั้งสองครั้ง แปลว่าปีนี้กินเป็นร้อยครั้งแล้ว เลื่อนเลี่ยนเลยครับ <laughs> ทุกอย่างเป็น AI หมดแล้วลาก่อนความจริงที่แสนดีตอนนี้กลายเป็น AI เรียบร้อย เออเว้านัวหัวม่วนอีหลีเจ้าผอ.ข่อยมักเจ้าแฮงขอบพระคุณค่ะ ระวังกรรมติดจรวดค่ะ ด่าฟรีไม่มีในโลกบอส ABC กล่าว โอ้ย บาปกรรมมันน่ะก็ให้มันสำนึกแน่นะครอบครัวโคตรเหง้ามันน่ะเฮ็ดซัวอีหยังแน่นั่น บาปกรรมก็ติดจรวดคือกันละหนู อำนาจน่ะมันไม่ได้มีทุกวันหรอก มึงรอค่ะ วันไหนที่พ่อแม่มึงพลาดนั่นแหละค่ะ กรรมจะตามติดมึงค่ะ กูบอกเลยค่ะแหมจะกรรมครอบครัวมึงน่ะนะเฮ้ยปรสิตสังคม นะ ไปจ่ายภาษีให้ถูกต้องตามกฎหมายก่อนค่ะ อย่ามาหลอกอาม่าเลย <laughs> อย่ามาหลอกอาม่าเลยว่าซาน <laughs> พูดภาษาภาคอะไรครับ พูดภาษาญี่ปุ่นค่ะ ญี่ปุ่นทางเหนือค่ะ ผอ.สวยก็ AI แม่นบ่ถูกต้องค่ะ AI ค่ะ ตอนนี้เดินสายเอาหน้าไปหาผู้ใหญ่ช่องนั้นช่องนี้อยู่ดาราเริ่มเดินสาย เดินสายไปของานเหรอคะ เดินสายไปของานหรือขออะไร <laughs> เออสวัสดีรอบบ่าย 2:30 อิตาลีจ้าสวัสดีค่ะแม่ อีกหน่อยก็หาเรื่องให้พ่อแม่ยิ่งเป็นราชการอยู่ดันมาแบกนางมาลีบอสนั่น พ่อแม่มันก็บ่ได้ดีหรอกพ่อแม่มันก็สั่นซัวเพราะมันกันนั่นล่ะพ่อก็ได้ข่าวว่าไปเห็นข่าวยิ่งผู้ใดนั่นถูกให้ออกราชการตัวอีแม่มันก็หาเสียงแล้วก็ไปโดนใบแดงใบดำอีหยังนั่นเว้ย <coughs> ผมไม่ออกโดนหลอก ผมอยากรู้จริงๆ ผมฟังไม่ออก ผมคนใต้อ๋อผมไม่อยากโดนหลอก ผมอยากรู้จริงๆ ผมฟังไม่ออก ผมคนใต้ ขนาดฟังไม่ออกยังพิมพ์รู้เรื่องนะเนี่ย ก็คุยภาษาไทยอยู่นะ เฮ้ย เนาะ ถูกต้องที่สุดค่ะท่านผอ แม่ต้องบอกว่าภาษาเขมรจ้า <laughs>